เมืองเกนนะคุณเห็นไหม G E N T แปลว่าเกน เราก็มาเช่าโรงแรมแถวเอ็กโครนี่แหละ มันก็ห่างจากสถานีรถไฟแค่ หนึ่งสอง station แค่นั้น เราก็เดินเอานิดนึง แต่ว่ามันก็ใกล้ สถานีรถไฟที่เราจะไปทำให้เราสะดวก กับการเดินทาง นิดนึง ถ้าไม่มีรถเราก็เดินไป เออ แล้วตอนเนี้ยเราอยู่บริเวณนี้แหละ แล้ว จากเนี้ยพอเราไปขึ้นรถไฟอ่ะ เราก็ เราเราก็ เราก็เข้าไปเที่ยว ในในเมืองที่มี เอ่ออะไรนะ เป็น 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 จากเกนไปก็ไปบูธได้เลยไง ไปบูธเนี่ยก็แค่ ยี่สิบกว่านาทีเอง แล้วบรูซอ่ะ เป็นเมืองมรดกโลก ซึ่งเราก็ไปถ่ายมาแล้ว วันเนี้ย เราจะกลับไปบรัสเซล อีกครั้งหนึ่ง เป็นอันว่าที่เบลเยียมเนี่ย เราอยู่ถึงห้าคืนเลยนะ เบลเยียมวันที่มาจาก ปารีสอ่ะ เรา อยู่ไปสองคืนเพื่อจะออกเที่ยว เอ่อ เมืองเมืองบรัสเซลเนาะเอ่อจากบรัสเซลเพื่อจะออกมาเมืองเกนกลับมาเมืองเมืองเมืองบรูซเนี่ย พอมาปั๊บเนี่ย เอ่อ ก็เลยนอนที่บรัสเซลอ่ะสองคืน แล้วออกมา ที่เมืองนี้อีกสองคืน เมืองเกนกับเมืองบรูซเนี่ยนะ พอได้เที่ยวทั้งสองเมืองเสร็จแล้วก็ต้องกลับไปบรัสเซลอีกเพราะว่าต้องไปซื้อตั๋วเพื่อ ไป มิวนิกหรือแฟรงก์เฟิร์ต ยังต้องดูก่อนว่า ถ้าเราสะดวกไปมิวนิกเราก็พาร์ทไปเลย แต่แฟรงก์เฟิร์ตเราก็อยากเที่ยวนะ แต่ตอนนี้มันวันที่สามสิบแล้ว กลายเป็นว่าเราต้องอยู่อีกแค่สี่คืน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแบ่งเป็นแฟรงก์เฟิร์ตสอง มิวนิกสอง แล้วก็ ขึ้นเครื่องวันที่ห้าสิงหากลับเมืองไทย นู่นคุณอารมณ์เขาไปถึงนู่นแล้ว เขาร้อนรน เวลาจะย้าย ย้ายที่พักทีอ่ะ เขาตื่นเต้นที่ว่า จะไปถึงที่พักเมื่อไหร่ แล้ว เกรงว่า จะเข้าที่พักไม่ทัน แล้ว เราเคยเห็นคลิปบางคลิปอะนะ ใน ในเพจเนี่ย บอกเข้าไปใน โรงแรมไม่ทันสิบนาทีอ่ะ เขา เขา cancel เลยอ่ะ เขาก็เลยหาที่พักไม่ได้ แล้วก็ขึ้นมาในเฟซว่าใครมี ห้องเช่าฉุกเช่าห้องเช่า ฉุกเฉินบ้าง ทีนี้มันก็เลยทำให้เออเฮ้ยถ้าช้าขนาดนั้นน่ะแล้วไม่ให้พักเนี่ย เราจะไปยังไงอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนเอ่อ นอกพื้นที่ภาษาก็ไม่ค่อยจัดเนาะไม่ได้อ่ะเออพูด ชี้แจงก็ยากแต่อย่างว่าเดี๋ยวนี้มันมี translate เนาะเออเมื่อก่อนวันก่อนวันก่อนเราก็ใช้ translate แบบนี้แหละ เออ ตอนแรก ลืมไปว่าเฮ้ยคุณ translate โดยผ่าน แอปอะไรได้ไง กลายเป็นบอกเขาเขียนเขาก็เขียนเข้าคอมพิวเตอร์เขาก็ไม่พูดเลยนะว่าอยู่ translate ผ่านในพวกนี้ก็ได้ เราก็ลืมไง พอตอนหลังเริ่มนึกได้ translate ให้เขาฟัง ในนี้แหละ นี่แหละคุณ อันเนี้ยคือ กลางเมืองเกนเลยล่ะ เพราะว่า ตรง สถานีรถไฟอ่ะ มันก็คือจุดรวมของเกนแต่ว่าเราออกมาจาก สถานีรถไฟแค่สอง ป้ายเดียวหรือสองป้ายประมาณเนี้ยแล้วก็มาถึงที่พักที่นี้ แล้วเราก็พักที่นี้สองคืน เพื่อ อ่ะเนี่ยคุณดูสิตรงนี้คือเซ็นทรัล ของเกนนะเออ โอเคอ่ะไป ได้แล้ว